สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณส้มโอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแขกผู้เกียรติ
สวัสดีค่ะ
ลงไปตั้งแต่ชั้น 1จนถึงขึ้นมาชั้น 5 เลยไหมอย่างนั้นนะครับผม
กลับมาเจอกันในสัปดาห์นี้นะคะกับรายการ Shake
ครับ Shake it
It Up
up ท่าเดิมของเราไหม
ไม่ต้อง
Shake
เดี๋ยวบอกกลับมาในสัปดาห์นี้นะคะกลับมาเจอกันในวันพุธแบบนี้เหมือนเดิมกันด้วย
up <laughs> ครับ
กับเราสองคนนะคะพี่เจสโมนะคะ
ครับ แล้วก็วิเจนัทนะครับผมวันพุธนี่คือวันไหนฮะ
ใช่ วันพุธก็คือวันพุธอะค่ะ
ครับผม
วันนี้แต่งตัวกันแบบ
สุดฤทธิ์สุดพลังเลยอ่ะ
ใช่
ที่บอกแล้ว Shake it up มันต้องมีเรื่องของสีสันเข้ามาในชีวิตของคนเราครับผม
ก็ยังคงอยู่ที่เมย่าเชียงใหม่ไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์นั่นเองก็ตอนนี้เราอยู่บนชั้น
อ่ะฮะ
5
ชั้น 5 นะฮะ นอกจากจะมีโรงหนัง SFX เมย่าแล้วนะครับก็จะมีนี่เลยนะฮะกับ
ค่ะ ค่ะ
PTS Shop แล้วก็มีแคมป์นะฮะที่ให้คุณได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจตลอดทั้ง
ค่ะ
24 ชั่วโมง
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะยังมีสตูดิโอของดนตรีสีสันโมเดิร์น
ครับผม ที่สำคัญ
9875 นั่นเอง
หลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ถึงไม่โชว์อ่ะ
ฮะ
ยังไม่ทำไมถึงไม่โชว์
เดี๋ยวเราจะโชว์พร้อมหน้าตาเหล่าบรรดาดีเจกันเอง
ใช
เราจะทย
่
อยเข้าไป
ถูกต้อง
ประมาณนี้ของยังดีต้องอดใจรอกันนิดนึง
ใช่แล้วนะครับตอนนี้ทุกคนกำลังแต่งหน้ากันอยู่
นะคะ
แต่งหน้านานไปหน่อย
นานไปหน่อย นานเป็นเดือนเลย อ๋อไม่ใช่
<laughs> ฮะ
คุณก็เป็นหนึ่งในดีเจนี่
ใครเป็น
คุณน่ะ
ผมเหรอ ถ้าหากณัฐดลในรูปแบบของจัดรายการเนี่ยจะแต่งตัวอีกแบบนึง
จะสาวแตกนะคะ จะใส่วิก จะแบบติดขนตาปลอม ทาบลัชออนนะคะ ใส่ลงใส่ลิปก็ว่าไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ในเรื่องราวเกี่ยวกับการสรุปเพลงของเรา
5 เพลงเหมือนเดิม สัปดาห์นี้จะเป็นเพลงไหน
ค่ะ
ติดตามกันได้กับช่วงท้ายรายการของเราครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้ไปติดตามกันในช่วงต่อไปกันก่อนเลย
Shake Top Chart
กับ Shake Top Chart
Shake Top Chart โย่
นะคะประจำสัปดาห์นี้กันค่ะคุณนัท
ครับผม 5 เพลงที่เราเลือกคัดสรรมารวมมาเหลือ 5 เพลงเท่านั้นครับ
โอเค เพราะฉะนั้นไปติดตามกันเลยมีเพลงอะไรบ้างค่ะ
ไปติดตามกันเลยครับ
รอยยิ้มสครับ
เพียงอยากขอหยุด เวลาไว้ก่อน
ฉันก็รักของฉันนิวจิ๋วเพลงประกอบละครสามีตีตรา
ฉันก็รักของฉันเข้าใจ บ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด
คงไม่ทันสงกรานต์รังสรรค์ ยิ่งคุยยิ่งเหงา
ยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงา
นัทศักดาธร
ใจเหงาเมื่อฉันฟังเธอ ได้ยินแต่เรื่องของเขา ไม่อยากจะ
ขอโลโมโซนิก
ว่าเราจะเหมือนเดิมได้ไหมแค่อยากให้รู้ที่ผ่านมานั้นฉันคิดถึงเธอสุดหัวใจ
Let's go. Shake Top Chart.
5 เพลงที่ต้องบอกว่าสัปดาห์ก่อนเนี่ยเพลงที่อยู่ในชาร์ตอันดับที่
ประจำสัปดาห์
1 คือเพลงของโลโมโซนิกกับเพลงที่มีชื่อว่าขอ สัปดาห์นี้ยังคงอยู่ในชาร์ตของเราอยู่ แต่จะอยู่อันดับไหนต้องติดตามกัน อีกหนึ่งซิงเกิลครับของวงสครับนะฮะที่เข้ามาล่าสุดกันเลยซิงเกิลที่มีชื่อว่ารอยยิ้มนั่นเอง
รอยยิ้ม
นี่คือ 5 เพลงในสัปดาห์นี้ต้องดูว่าเพลงไหนจะไต่สู่อันดับที่ 1 ต่อ
ค่ะตอนนี้ไปในช่วงของโดลเซ
โดลเซ่โดล่เซ่ช่วงนี้นะครับจะมีหนึ่งหนุ่มมากความสามารถ
ค่ะ
เขาเป็นหนุ่มที่โอ้โหรูปร่างดีมาก
ค่ะ
มีอยู่แล้วก็จะเป็นการเดินแบบ
ค่ะ
และแถมไม่พอนะครับ
ค่ะ
จะมีอีกหนึ่งหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงที่สุดที่จะมาตีตื้นทำให้หนุ่มคนนี้ต้องขยาดขึ้นมาทันทีทันใดกับการเดินแบบ
นาง ไม่ใช่นายแบบแบบคู่ขี้สูสีกับแขกรับเชิญเลยใช่ป่ะ
มาใช่เลย ต้องดูนะเป็นยังไงนะฮะ
โอเคเพราะฉะนั้นไปติดตามกันในช่วงนี้กับโดลเซ่ค่ะ
ไปติดตามกันเลยโดลเซ่
โดนละแซ่
เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะขอเปิดตัวนายแบบนะคะสุดยอดโคตรโคตรหล่อทั้งสองคนนะคะขอต้อนรับวีเจนัทแล้วก็น้องทีค่ะ
Give me that mo wet wet. Give me that Christmas style.
โดลเซ่ฮะ
โดลเซ
ครั่บอ้าวคุณเป็นใครเนี่ยคุณมาอยู่กับผมได้ยังไงมีพิธีกรใหม่เหรอวันนี้
อะไร
ทำไมเจ้าส้มโอทำอย่างนี้กับผมฮะ
แขกรับเชิญ
อ๋อพี่สวัสดีครับสวัสดีครับขอตัวด้วยครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเรียกเขาว่าพี่เนี่ย
พี่ครับ ครับ
กระจกมีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี
ไม่ใช่
ไม่ดังครับ
อ๋อไม่ดังน้องต้องพูดตรงนี้ครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้พูดเมื่อกี้เล่นอันนี้ไปแล้วครับ
เอาเหรอ
ใช่
เอาไม่มีใครบอก
สวัสดีครับ ผมปอมธนินครับ
โอ้โห
บอมธนินครับ
ก็สำหรับโฟกัส สวัสดีครับ ผมชื่อธีรภัทรวีรวัฒน์โสพลนะครับ ชื่อเล่นชื่อทีครับผม
ฮะทีเดียวใช่ไหมครับ
ทีเดียวพอครับ
ทีเดียวพอนะครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ไม่ใช่ไหมครับ รู้สึกว่ามันยาวมากเท่าของผมเลย
มัน ไม่
อะไร
อะไรครับ
แขน
โอเคแขนไอ้นี่มาแล้วเล่นกันก่อนเลยเว้ยเฮ้ยนะ
แขนครับแขน
ชีวิตเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ชีวิตก็
ก็ตอนแรกก็มีความสุขดีๆแหละนะฮะ
ใช่พอมาเจอพวกพี่นี่แหละครับ
นั่นแหละนะก็เริ่มจะฮะอะไรนะ
ถ้าอย่างมาลำคาญ
เรียนจบแล้วครับ 10 กว่าวันนะครับ
ไม่ใกล้ไปไม่ใกล้ไปออก
ใกล้ไปครับ
สิบกว่าวัน
ไม่ผมจะไปถึงเช้าอยู่แล้ว
10 กว่าวัน
10 กว่าวันครับ
ครับ
จบอะไรคะ
จบชีวิต
จบชีวิต
จบเรียนจบครับ
เรียนจบละสำเนียงเน่อๆนะสำเนียงเน่อๆเป็นคนที่ไหนฮะ
จบ ใช่ เป็นคนทุกที่ครับ
พี่ครับเฮ้ยขอไอ้ตอนนั้นนี่เฮ้ยเนี่ยมันอะไรบ้างเนี่ยนะ
จริงๆเกิดที่อเมริกาครับ
แล้วตอนที่ลำลูกกาใช่ไหมกาเหมือนกันใช่ไหม
เป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ครับ
เรียนจบแล้ว
ใช่ครับ จบจากคณะเศรษฐศาสตร์มีใครถามผม
แกอยากบอก
จบจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับผม
ครับผม
เห็นว่าได้ทุนไม่ใช่สอบติดป.โท
เรื่องของการทำงานล่ะถ้าหากว่าเรียนป.โทติดมันทำยังไงต่อ
ผมเชื่อว่าการเรียนกับการทำงานถ้าเกิดเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงอ่ะอย่าจริงจัง
ครับ
หน้าโคตรเครียดเลย
มันเริ่มจริงจังเมื่อกี้มันก็ยังเล่นอยู่เลยนะเนี่ย
ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจจริงเนี่ยผมว่ามันก็สามารถทำให้มันออกมาดีควบคู่กันไปได้อะไรอย่างนี้ใช่
ครับ
นี่ก็คือสาระแรกของรายการนี้
โอเคครับ
งานที่ทำไปด้วยนี่อะไรบ้างคะ
ก็
เก็บขยะ
ขยะบ้าง
เก็บตื่นตี 4นะ
ขายบ้าง
ตี 4 ตี 5
เป็นยามบ้าง
โอ้
ใช่ก็เป็นพวก smart boy เป็นเดินแบบอะไรเงี้ยทั่วไปครับเขาก็จ้างว่างไม่จ้างว่างอ่ะฟรีบ้าง200อะไรเงี้ยครับ
ฟรีเยอะละใช่ไหม
มารายการนี้ก็ฟรีนะ
ก็นั่นแหละ ชีวิตก็จะอย่างเงี้ยครับ
กำลังจะเดินหน้าต่อไปกับเรื่องของการเดินแบบที่ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งระดับ
ใช่ครับพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับเราก็เนาะมันก็ต้องมีการพัฒนาก้าวหน้าไปในทางที่ดีดูจะตอบไม่ได้ใช่ครับ
พี่ว่าไปรายการก่อนบ่ายคลายเครียดจะดังกว่านี้นะพี่ว่านะ
จริงๆทุกเวทีก็ประทับใจหมดครับเพราะว่ามันก็จะทำให้เรารู้จักเพื่อนใหม่รู้จักมิตรภาพได้แบบได้แสดงออกไปในทางที่ดีครับผมเพราะว่าบางงานก็จะมีแสดงออกบ้างแสดงความสามารถพิเศษบ้างอะไรเงี้ยครับเคยไปถ่ายเด็กดีครับผม
เว็บเด็กดี
ใช่แล้วก็ถ่ายนิตยสารเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งครับลงในนิตยสารหนึ่งพูดชื่อได้ไหมผมก็ไม่รู้ผมก็หนึ่งหนึ่งไปแล้วกันเนาะครับผมก็ถ่ายงานทั่วไปครับ
ตั้งแต่ทำงานที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งมวลเดินแบบถ่ายแบบประกวดเดินสายนั่นนู่นนี่นี่นั่นได้อะไรบ้างจากการทำงานประสบการณ์
ก็ได้เยอะครับอย่างแรกเลยต้องรู้จักแบ่งเวลามากเลยครับแล้วก็ 3-4 เดือนที่ผ่านมาหลังๆนี่ทำงานเยอะมากแล้วรู้สึกว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะขยันพยายามมุ่งมั่นขนาดนี้มาก่อน
ไม่เคยขยันมาก่อน
ใช่เรียนก็พอได้อยู่ก็ A บ้าง B บ้างอะไรเงี้ยนี่ก็ A นะ
อะไร
แต่ไม่ใช่เกรดเป็นอย่างอื่นครับอะไรเงี้ย นำความสามารถของตัวเองเนี่ยไปใช้ในทางที่ดีในทางที่ถูกต้องแล้วก็มันก็สามารถนำรายได้แล้วก็มาแบ่งเบาภาระครอบครัวดูจริงจังเลยได้ด้วยภายในตัวเงี้ยครับผมก็ฝากน้องๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ดูอยู่ก็อยากจะฝากให้ทำไปครับอะไรที่มันเป็นเรื่องดีๆซึ่งผมคิดว่าตอนนี้สังคมมันก็เริ่มเปลี่ยนไปเยอะเนาะแบบก็เวลาว่างๆก็ทำในสิ่งที่มีประโยชน์การเล่นกีฬาการออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับผมครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ นี่เอากี่นาทีนะ2 นาทีตัดเอามาเลย
5 นาที 5 นาที Shake it up
เอาลืมขอโทษเอาใหม่ครับ
Shake it up
ช่วง Sound Check
ปอครับผม
ชื่อเบนค่ะ
เพลงไหนที่สุดครับบรรดา5เพลงนี้ให้ไป
คงไม่ทันครับชอบพี่สงกรานต์ครับผม
ชอบเพลงขอค่ะเพราะว่าชอบความหมายของเพลงแบบเลิกกันไปแล้วก็ยังดีกันอยู่
ชื่อกองครับคงไม่ทันของสงกรานต์ครับ
ทำไมถึงเป็นเพลงนี้ครับ
อ๋อชอบสงกรานต์นะครับ
ชอบสงกรานต์
ครับ
พอมันจะถึงสงกรานต์แล้วอากาศร้อน
แตงกวาค่ะชอบเพลงคงไม่ทันของสงกรานต์มันโดนนะ เนื้อเพลงค่ะเนื้อเพลง
ไหมครับ
รุ้งค่ะ
เป็นคนจีนนะครับผมน้องไมค์ชอบเพลงไหนครับผม
มีอะไรบ้างฉันก็รักของฉัน
ฉันก็รักของฉัน
ของนิวจิ๋วก็ความหมายมันโดนใจ
แล้วละครเป็นไงบ้างชอบ
ชอบมาก
ถ้าจะบอกคนที่จะมาแย่งของเราครับ
ว่าไงดีถ้ากล้าขอก็กล้าให้
ไอ้ยาชอบเพลงไหนครับ
เมื่อกี้ใช่
ฉันก็รักของฉัน
คู่ค่ะ ชิงค่ะ คงไม่ทันค่ะ ซึ้งแล้วโดนใจดีเหมือนกันค่ะคงไม่ทันเนื้อมันโดน
สวัสดีครับชื่อเคครับ
ครับชื่ออันครับชื่อบุ๊คครับ
ทิวครับรอยยิ้มครับเพราะว่าตอนไปดูคอนเสิร์ตไปฟังเพลงใช่ไหมครับแล้วไปเจอคนที่ชอบพอดีรอยยิ้มของเธอเอาใจเราไปทั้งหมดเลย
ชอบเพลงคงไม่ทันก็ไปไม่ทันนัดครับนัดกับแฟนงานเข้าเพราะว่ากำลังติดงานอยู่ครับ
โอ้ยิ้ม
รอยยิ้มของสครับครับมองรอยยิ้มของคนคนนั้นนะครับก็แบบลอยตลอดแล้วดูแลตัวเองด้วยนะอยู่ห่างกันแล้ว
ชอบเพลงขอของโลโมโซนิกครับตามผลงานของพวกที่วงโลโมโซนิกมานานครับแล้วก็ดู MV นี่ก็อินครับร้องไห้ครับตามครับจริงครับดูตั้งแต่โอ้โห100 กว่าวิวครับชอบ MV ครับแล้วก็เนื้อหาเพลงครับอยากจะบอกว่า ถึงแม้จะได้เป็นอะไรกันแล้วก็ยังเป็นห่วงและก็ยังรักครับ
เฟมี่ค่ะ
แมนครับชอบเพลงขอครับความหมายดีครับขอให้ตัวเองและครอบครัวมีความสุข
อบอุ่น
เพลงขอค่ะก็ความหมายดีมากค่ะเพลงหล่อด้วยค่ะ
แล้วระหว่างพระเอกกับพี่ข้างๆนี่ใครหล่อกันคะ
พี่คนนี้ก็ได้
เยลครับผม
แหม่มค่ะ จิ๊กค่ะ ฉันก็รักของฉันค่ะ ของนิวจิ๋วชอบดูละคร <laughs> ชอบกระลัดค่ะ
ก็นี่ไงเนี่ยกระลัดเนี่ยสายน้ำผึ้ง
ฉันก็รักของฉันเหมือนกันค่ะ ชอบละครค่ะ
ชีวิตจริงเคยเจออะไรแบบในละครไหม
ไม่เคย
คงไม่ทันครับความหมายมันก็ดีนะครับผู้หญิงที่ทิ้งออกไปแล้วจะกลับมาคงไม่ทันเลยครับเพราะเขาได้เดินไปไกลแล้วเนี่ย
ตินค่ะ
ชื่อตาบครับคงไม่ทันชอบพี่สงกรานต์
ฉันก็รักของฉันเพราะค่ะติดละครด้วย เป็นกระหลัดค่ะ
ชื่อบูมค่ะ
นับดาวค่ะ เพลงคงไม่ทันของสงกรานต์ก็ชอบในตัวพี่สงกรานต์เขาตั้งแต่ติดตามตั้งแต่ดูไวแล้วค่ะ แล้วก็ชอบในเนื้อเพลงความหมายของเพลงเขาแล้วก็คือเสียงร้องเขาอย่างเงี้ยค่ะมันฟังแล้วเพราะดีแล้วก็ตรงกับชีวิตจริงด้วย ก็โชคดีนะไม่ทันแล้ว
ก็ชอบเพลงคงไม่ทันเหมือนกันค่ะ ก็มันเกี่ยวกับชีวิตจริงดี ก็เพิ่งโดนทิ้งมา
อยากได้คนดามใจไหมคะ คนข้างๆว่างนะคะ
ชื่อป่านค่ะ
ชื่อบอสครับคงไม่ทันนะครับของสงกรานต์เพราะว่าพี่เขาร้องดีร้องเพราะอย่างเงี้ยครับ
ชอบเพลงรอยยิ้มของสครับค่ะสครับก็เป็นวงที่นานแล้วเนาะก็ชอบมานานแล้วอะค่ะ คือชอบมาตั้งแต่แบบแรก ๆ แล้วค่ะ แล้วพี่เขาก็หน้าตาดีด้วยค่ะค่ะ ก็บอกทุกคนค่ะว่ารอยยิ้มเกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ
แล้วอยากจะ
จูให้เป็นเรื่องพิเศษ
เอาอย่างนี้อยากจะบอกคนข้างๆว่ายังไงบ้างคะ
ก็ฝากรอยยิ้มให้ทุกๆวันอะไรอย่างนี้ ยิ้มให้ก็ ให้ยิ้มกลับด้วยอะไรอย่างนี้
จะยิ้มกลับไหมคะ
ไม่ดีกว่าครับ
อันนี้ไปเคลียร์กันเองนะ
ชื่อนุครับ
เจ็ดครับ
วัดครับ
จาครับ
คงไม่ทันของสงกรานต์ช่วงนี้กำลังอกหักแล้วมันเป็นเพลงที่อยากจะบอกกับผู้หญิงคนหนึ่งก็ตามเนื้อเพลงเลยครับเพราะเพลงนี้ฟังทุกวันเลยครับวันละหลายรอบด้วย
เพลงเดียวกันครับคงไม่ทันครับก็คือชอบเสียงของสงกรานต์อยู่แล้วครับเวลาเขาร้องหรืออะไรเงี้ยครับก็ชอบเป็นพิเศษ
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบในเพลง
ก็คงต้องบอกว่าถ้าจะกลับมาเริ่มใหม่ก็คงไม่ทันแล้ว
หล่อเลือกได้นะเนี่ย
ขอครับของโลโมโซนิก
มัน ผมว่ามันเนื้อเพลงมันใหม่ดีครับแนวดนตรีมันแปลกใหม่
คงไม่ทันของพี่สงกรานต์ครับผมชอบพี่เขา
น้องเขาชอบผู้ชายเหรอ ใช่เหรอ
ชอบหนวดพี่เขาครับ
<laughs>
Let's go. Say what? Let's go. This party dance.
น้ำฝนค่ะ
มดค่ะ
ดิงค่ะ
หมิวค่ะ เพลงคงไม่ทันค่ะ เหมือนมันไม่ทันแล้ว ไม่ทันละค่ะบ๊ายบาย
เพลงขอค่ะมัน โดนใจอะไรอย่างเงี้ยใช่
เพลงขอค่ะ หนูว่า MV มันโดนดีค่ะคำพูดของเขาก็แบบตรงในชีวิตประจำวันเลยค่ะ ไม่อยากจะพูดถึง
รอยยิ้มค่ะของสครับมันตรงกับชีวิตในตอนนี้ก็ชอบรอยยิ้มของคนคนหนึ่งอยู่เราก็อยากให้เธอยิ้มให้เราอย่างนี้ตลอดไปนะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
น้องอยู่ข้างล่าง
ชื่อแวนด้าค่ะ คงไม่ทันของสงกรานต์ค่ะ ก็คงไม่ทันแล้วอ่ะพี่จะกลับแล้วคงไม่ทันรถแดงก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ย
คือน้องกำลังจะบอกว่าจะถ่ายอะไรกันเยอะแยะเนี่ยถ่ายตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยอันนี้ดึกแล้วเนี่ยสักแป๊บนึงจะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
inner มาก
ถ้าไปออกกองที่ไหนแล้วเจอน้องแวนด้าเรียกแวนด้าแวนด้าแวนด้านะคะไม่ใช่แพนด้า
คู่จิ้นฟินเวอร์
ช่วงของคู่จิ้นฟินเวอร์นะคะที่อยากจะให้ผู้ชมทุกท่านมีโอกาสได้ร่วมสนุกกันทาง Facebook Fanpage
ร่วมสนุกไงบ้างครับผม
ก็ทาง facebook.com/shakeituptv นั่นเองนะคะเมื่อไหร่ที่เห็นพวกเราไปออกกองที่ไหนนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมสนุกในการถ่ายรูปหรือทางทีมงานของเราจะเป็นฝ่ายถ่ายก็ได้นะแล้วเราก็จะอัพรูปของคุณนะคะลงในแฟนเพจเสร็จปุ๊บเมื่อสัปดาห์นั้นๆนะคะผู้ใหญ่ใจดีของเรา
ครับผม
นะคะมอบของขวัญของรางวัล gift voucher gift set บัตรฟรีตั๋วฟรีกินฟรีดูหนังฟรีเที่ยวฟรีไปอะไรฟรีฟรี
ไอ้หลังๆนี่มันคงจะเป็นของเราแล้ว
เราก็จะไม่ปล่อยให้ท่านผู้ชมฟรี
ครับผม
เป็นประจำแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ที่เราแจกกัน
ครับผม
ใช่นะคะแล้วก็สัปดาห์นี้ค่ะของรางวัลนะคะจากพี่รี่แฮนด์เมดนะคะก็จะเป็นตาข่ายดักฝัน Dream Catcher
เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของตำนานอะไรอย่างนี้อยู่
ตำนานอินเดียแดงนะคะที่เขามีความเชื่อว่า ถ้ามีไอ้เจ้าตาข่ายดักฝันเนี่ยอยู่บนหัวนอน
ครับผม
นะคะก็จะสามารถที่จะดักฝันร้ายเนี่ยให้ออกไปกลายเป็นฝันดีๆเป็นความเชื่อเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังอิงซีรีส์
อะไร
ซีรีส์เกาหลีเอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้นะคะก็ไปติดตามดูในแฟนเพจของเรานะคะ
ครับผม
Shake It Up TV นั่นเองค่ะ
Check on Top.
ประกาศผลเพลงฮิตประจำสัปดาห์ของเราเดี๋ยวคุณ อันนี้เป็นพาร์กินสันหรือเปล่า
โทรศัพท์มาโทรศัพท์มาโทรศัพท์สั่นโทรศัพท์ไว้
อ๋อ แหมสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยทีเดียวเราไปดูผลการประกาศผลนะคะ
เพลงไหนที่อยู่ในอันดับไหนบ้างครับ
ไปชมกันเลย
Shake on Top อันดับที่ 5 รอยยิ้มสครับ
ลาไว้ ก่อน
Shake on Top อันดับที่ 4 ยิ่งคุยยิ่งเหงา ณัฐศักดาธร
ฉันฟังเธอ ได้ยินแต่เรื่องของเขา
Shake on Top อันดับที่ 3 ฉันก็รักของฉัน นิวจิ๋วเพลงประกอบละครสามีตีตรา
เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด
Shake on Top อันดับที่ 2 ขอโลโมโซนิก
ได้ไหมแค่อยากให้รู้ที่ผ่านมานั้นฉันคิดถึงเธอสุดหัวใจ
Shake on Top อันดับที่ 1 คงไม่ทัน สงกรานต์รังสรรค์
อะไร
MV เขาไงขับมอเตอร์ไซค์คงไม่ทันแล้วอ่ะคือไปไม่ทันแล้วอ่ะขับช้า <laughs> โอเค
ไปไม่ทันแล้ว คงไม่ทัน
คงไม่ทันของสงกรานต์ขึ้นมาอันดับหนึ่งในสัปดาห์นี้ด้วยฮะยินดีด้วยครับ
ต้องขอขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะที่โอกาสนะให้สิทธิ์ให้เสียงกับเรามานะคะคุณเป็นผู้ตัดสินนั่นเองนะคะว่าเพลงนี้ประจำสัปดาห์ของเราเนี่ยจะเป็นเพลงไหนกันบ้างนั่นเองนะคะซึ่งในสัปดาห์นี้ก็คือเพลงคงไม่ทัน
ครับ อ่าฮะ ครับผม ใช่ครับ คงไม่ทัน
ของหนุ่มสงกรานต์
สงกรานต์
The Voice
ใช่ครับคือ
Season 2
มันเยี่ยมมากเลยเพราะว่าเดี๋ยวก็เข้าสู่สงกรานต์ละ
ใช่
นะครับผมฝากคุณแอปด้วยแล้วกันนะครับว่าถ้าหาก
<laughs> เดี๋ยวอันนี้ก็ไหลไปเรื่อยๆเลยนะ
ฮะ อ้าวก็สงกรานต์กับแอป
ต่อสิ
ไม่เอาละมันเยอะ <laughs> ปีนี้ขอให้สงกรานต์มีความสุขครับผม
สงกรานต์ปีนี้นะคะก็ยังไงอยู่ในช่วง7วันอันตรายใช้ความระมัดระวังในการเดินทาง
ถูกต้อง
นะคะในการใช้ชีวิตในการกินเที่ยวอะไรต่างๆนะคะอย่าลืมว่าเมาไม่ขับง่วงก็ห้ามขับ
ครับผม ครับ
แล้วก็เล่นน้ำกันอย่างมีมารยาท
เล่นน้ำก็ไม่ขับครับ
<laughs>
<laughs>
สวัสดีปีใหม่เมืองเจ้าด้วยก็แล้วกันนะคะปิดรายการดีกว่านะคะต้องขอขอบคุณนะคะกับห้างสรรพสินค้านะคะศูนย์การค้าเมย่าเชียงใหม่ไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์นั่นเองนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำของเราในเทปนี้เช่นเดิม
ครับผม ครับ ครับผม ใช่แล้วฮะ
ค่ะขอบคุณกับดนตรีสีสันผลิตสื่อคุณภาพสู่งานโฆษณาสื่อครบวงจรในเวนทุกรูปแบบ 053850778 9
ครับผมแล้วก็กับแอปพลิเคชันดาวน์โหลดกันได้โดยตรงเลยนะฮะ DSEASON ครับ Android iPhone โหลดกันได้ฟังได้ทุกคลื่นของดนตรีสีสันแล้วก็รวมไปถึงกับเรื่อง 98.5 ที่เมย่าด้วย
โอเคเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าหลังสงกรานต์
ครับ โอเค
วันนี้ไปก่อนมีความสุขมากๆนะคะ
ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ ก็อยากจะอวยพรให้พี่ๆน้องๆทุกท่านเนี่ยนะครับ มีความสุขในวันปีใหม่ไทยในครั้งนี้นะครับ เล่นน้ำให้สนุกปลอดภัยนะครับ แล้วก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณครับ
I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya.